เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
6 พฤศจิกายน 2566 เราจะมาอัปเดตนะคะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีเตรียมแถลงสรุปรายละเอียดกรอบโครงการ งบประมาณที่จะนำมาใช้ในโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้
และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
โดยล่าสุดนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยความคืบหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล ว่านายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินจะเป็นผู้แถลงข้อสรุปแนวทางการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตด้วยตนเอง ในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ทั้งในเรื่องของกรอบรายละเอียด และงบประมาณที่จะนำมาใช้ในโครงการ ทั้งนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้ 7 พฤศจิกายน จะมีการรายงานผลการประชุมคณะอนุกรรมการที่ได้สรุปไปก่อนหน้านี้ ส่วนที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่จะพิจารณาสรุปอย่างไร ต้องรอความชัดเจนในวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายนนี้ ในสัปดาห์นี้เราจะไม่มีการประชุมคณะอนุกรรมการแจกเงิน เพราะได้สรุปรายละเอียดเสนอไปยังคณะกรรมการชุดใหญ่แล้ว โดยจะมีการรายงานต่อครม.ในวันพรุ่งนี้ จากนั้นนายกรัฐมนตรีท่านก็จะแถลงเองในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ขณะที่การใช้จ่ายจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือไม่ ข้อนี้ยังไม่สรุปนะคะ ต้องรอให้ทางธนาคารกรุงไทยเสนอมาก่อน ซึ่งเราไม่ติดขัดว่าจะพัฒนาแอปใหม่หรือใช้แอปเป๋าตังแต่ตัวบล็อกเชนจะต้องมีการพัฒนาขึ้น ดังนั้นการพัฒนาบล็อกเชนจะเสร็จเร็วหรือช้า จะมีผลต่อระยะเวลาการแจกเงินด้วย ส่วนกรณีที่รัฐบาลมีแนวทางการใช้เงินงบประมาณมาใช้จ่ายในโครงการนี้ ซึ่งจะมีระยะเวลาการจัดสรรงบประมาณ 4 ปี จะกระทบต่อความเชื่อมั่นในการรับเงินดังกล่าวหรือไม่ นายจุลพันธ์กล่าวว่าเชื่อว่าไม่กระทบ เนื่องจากรัฐบาลยืนยันจะจัดสรรเงินให้อย่างแน่นอน โดยเม็ดเงินที่จะมีการใช้จ่ายจำนวนแสนล้านต่อปี จะเป็นแรงจูงใจให้ร้านค้าเข้าร่วม ทั้งนี้การจัดสรรงบประมาณในแต่ละปี รัฐบาลจะจัดทำเป็นงบผูกพันเพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนแหล่งเงิน นี่คือการอัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท ซึ่งจะมีความชัดเจนอีกครั้งในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ โดยนายกรัฐมนตรีจะเป็นผู้แถลงการนะคะ